สวัสดีค่ะวอร์ด7โรงพยาบาลราชพฤกษ์บังออนพยาบาลรับสายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ ขออนุญาตวางสายนะคะ สวัสดีค่ะโทรจากโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะวอร์ด7บังออนพยาบาลพูดสายนะคะพอดีว่าเมื่อสักครู่เห็นเบอร์โทรศัพท์นี้โทรมาที่ทางวอร์ด7อะค่ะ อ๋ออยากสอบถามอาการของผู้ป่วยนะคะไม่ทราบว่าเป็นอะไรกับผู้ป่วยนะคะ อ๋อเป็นคุณแม่นะคะพยาบาลขออนุญาตทวนชื่อสกุลหน่อยนะคะ ค่ะขออนุญาตทวนวันเดือนปีเกิดหน่อยค่ะ อ๋อค่ะอาการของผู้ป่วยตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นนะคะไข้ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ก็ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้น้ำเกลืออยู่นะคะ ถ้าไม่มีไข้แล้วเดี๋ยวคุณหมอจะแพลนกลับบ้านประมาณ24ชั่วโมงนี่นะคะให้ไข้ลงก่อนค่ะ อ๋อคุณแม่ไม่ได้เข้ามาดูแลนะคะไม่เป็นไรค่ะพอดีว่าทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางพยาบาลเราดูแลให้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ค่ะยินดีค่ะคุณแม่ ค่ะถ้าคุณแม่มีอะไรกังวลหรือสงสัยก็สามารถโทรสอบถามอาการผู้ป่วยได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ขวัญก็เข้าใจหัวอกของความเป็นแม่ค่ะพอดีว่าคุณแม่อยู่ที่กทมอยู่ไกลไม่สามารถมาดูแลผู้ป่วยได้ที่อยู่โรงพยาบาลนะคะในส่วนของขวัญก็คือให้ข้อมูลอาการแล้วก็การรักษาของผู้ป่วยเพื่อคลายความวิตกกังวลของ คุณแม่ไปอะค่ะแล้วก็เข้ากับตัว SMILE model ของทางโรงพยาบาลเราด้วยค่ะตัว E คือตัว Empathy ค่ะมีความเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ
โรงพยาบาลราชพฤกษ์ อบอุ่นเหมือนบ้าน เชี่ยวชาญการรักษา เยียวยาด้วยหัวใจ